สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงประจำสัปดาห์กันนะคะ ระหว่าง 21-27 มิถุนายนค่ะ พุทธศักราช 2563 ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีตุลค่ะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่าง 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ เริ่มต้นที่ การจับไพ่ใบแรกนะคะ ก็คือ 3 ถ้วยค่ะ ต่อมาก็คือ อัศวินดาบนะคะ ประกบคู่มาด้วย 8 ถ้วยนะคะ Empress ค่ะ Hermit ค่ะ Death ค่ะ และจบลงด้วย เด็กถือเหรียญนะคะ มันจะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ดูดวงเนี่ยอ้นก็จะแยก2สำรับใช่ไหม สำรับหนึ่งในเรื่องของ การเงินการงานนะ แล้วก็อีกสำรับหนึ่งจะเป็นในเรื่องของความรัก แต่วันนี้ สำหรับคลิปนี้นะ สำหรับคลิปนี้สำหรับรอบสัปดาห์นี้อ้นดูว่า คุณจะต้องเลือกอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เหมือนกับว่า ความรักเนี่ยของ ชาวราศีตุลเนี่ยรบกวนจิตใจนะคะ มากจนทำให้เรารู้สึกเราต้องปลีกวิเวกอยู่สันโดษนะ จบความสัมพันธ์กันไปแล้วเรื่องเงินมันจึงจะดี เรื่องเงินเรื่องงานมันจึงจะดีขึ้น มันเหมือนกับว่าเป็นรอบสัปดาห์ที่ความรักไม่เสริมดวงนะคะ บางคนนะอาจจะต้องพลัดพรากจากไกลถิ่นที่อยู่ของตัวเองนะคะ จึงแนะนำว่าอย่างนี้ค่ะ เวลาที่ดวงความรักขึ้นไม่ค่อยดีนะ ก็ขอให้ แก้เคล็ดนะ แก้เคล็ดในการที่ อย่าเพิ่งอยู่ร่วมกันเนี่ยในรอบสัปดาห์นี้นะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ย สัปดาห์นี้แบบมัน คุยอะไรกันไม่เข้าหูเลย แล้วมันดูเหมือนมันจะตันละ ความรู้สึกมันเหมือนจะแบบมันตันแล้วมันจะสุดทางอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลิกจะอยู่อะไรยังไงเนี่ย ความรักนะมีผลเกี่ยวกับเรื่องการงานเงินทองมันโยงกันไป ดังนั้นก็ให้แก้เคล็ดนิดนึงค่ะ ให้ ไปทำธุระเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องการงานซะ นะ ปลีกวิเวกอยู่เหงาๆคนเดียว ทบทวนอะไรตามลำพังนะ จะได้เงินได้ทองกลับมานะ ขอให้ไปสักวันสองวันอะไรอย่างเงี้ย สัก คืนนึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไปได้นะคะ บางคนบอกว่าไปไม่ได้นะ เพราะว่า ปกติมันไม่ใช่ชีวิตปกติ ถ้าเกิดว่าไปขึ้นมานี่ได้มีเรื่องกันบ้านแตกก็ แบบขอให้ไป จริงๆแล้วไปกัน2คนก็ได้นะแต่ว่าควรจะไปในที่ที่แบบ เป็นวัดเป็นในที่ที่มีผู้นำทางจิตวิญญาณอะไรแบบนี้ มันถึงจะเข้ากันกับหน้าไพ่นะคะกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดุดุขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดุดุนะคะ รอบสัปดาห์นี้นะอ้นแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณขอพรกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดุดุหน่อยนะคะจากไพ่เดทนะ น่าจะได้รับพลังงานที่ มันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานโดยเฉพาะนะคะทั้ง Hermit และ Death เนี่ยพอเวลาขึ้นมาพร้อมกันเนี่ย ให้ทำใจนะว่า ของบางอย่างเราอาจจะต้องสูญเสียไป นะคะเสียทรัพย์โดนคนเอาเปรียบ แต่ มันจะเคลียร์ปัญหาได้ด้วยปัญญาของคุณเอง Hermit เนี่ยหมายถึง เป็นแสงสว่างที่ ส่องนำทางนะคะคิดเงียบๆคนเดียวแล้วจะ ได้บทเรียนชิ้นสำคัญครั้งสำคัญมาแน่นอนล่ะพอเวลาพูดถึงบทเรียนนะได้บทเรียนความเจ็บปวดมันมักจะซ่อนอยู่ในบทเรียนนั้นนะเสมอนะคะ ดีแล้วให้คิดซะว่าดีแล้วเพราะมันเกิดขึ้นแล้วทำไมถึงบอกมันเกิดขึ้นแล้วมันอยู่ด้านล่างไง มันอยู่ด้านล่างนะคะมันเกิดขึ้นแล้วแล้วคุณจะได้เดินต่อได้ ออกจากวังวนของความผิดหวังเสียใจนั้นถ้าเกิดว่าใครยังรู้สึกว่าโทษคนนั้นโทษคนนี้อยู่พอละนะคะวันนี้เป็นช่วงเวลาของการให้อภัยนะคะ ให้อภัยทานแล้วเดี๋ยวเงินทองจะงอกเงยธุรกิจต่างๆจะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะเดทเนี่ยมันจากออกมาอย่างเจ็บปวดมันมีบทเรียนบางอย่างที่เจ็บปวดนะแล้วเรื่องเก่าๆนั่นแหละอ้นมองว่าเป็นเรื่องเก่าๆนะที่คุณแบบต้องสู้รบมาความเสียหายเก่าๆจะทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยลำบากลำบนก็จริงแต่พอมันจบลงด้วยเด็กถือเหรียญก็คือ1ได้บริวารดีค่ะ1ได้บริวารดีใครที่กำลังจะเปลี่ยนลูกน้องลูกน้องเก่าอาจจะเคยหักหลังก็ได้ลูกน้องใหม่ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นได้ลูกน้องดีเฉลียวฉลาดฝีมือดีทำเงินทำทองได้2ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะมีลูกน้องนะ ตัวเราเองนั่นแหละค่ะก็จะได้ลู่ทางการหาเงินใหม่ๆที่ไม่บาดเจ็บไม่ผิดหวังอีกแล้วเพราะเมื่อกี้อ้นบอกแล้วว่าบทเรียนนะบทเรียนมันมากับความเจ็บปวดแล้วมันก็จบลงไปแล้วนะเราต้องสูญเสียเงินทองสูญเสียทรัพย์สูญเสียกำลังใจสูญเสียเพื่อนมิตรภาพหรือแม้แต่จะเป็นความแตกร้าวในครอบครัวก็ตาม นะพอเวลาเสียไปปุ๊บ มันมีหนทางใหม่งอกขึ้นมาในทันทีที่เราตัดใจได้เสมอพอเวลาประตูบานหนึ่งปิดลงประตูอีกบานมันจะเปิดออกเสมอมันเป็นกฎธรรมชาติอ่ะมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะสวดมนต์ให้มากนะคะสวดมนต์ให้มากสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะ พอ อ้นเน้นให้บูชาแบบท้าวเวสสุวรรณสมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะเพราะว่า เข้ากันดี กับพลังงานในหน้าไพ่นะคะแล้วคุณจะเห็นโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยฟรีเหนื่อยแล้วได้เงินได้ทองก็โอเคนะก็ยังน่าเหนื่อยนะคะ มาดูเรื่องความรักดีกว่า ได้8ไม้เท้านะคะ ราชาเหรียญ Wheel of Fortune อ้าว3ถ้วยมาอีกแล้วเห็นไหม ทั้งที่สับไพ่ไปแล้วนะพอเวลา3ถ้วยมานี่ มันก็จะ ค่อนข้างจะรื่นเริงบันเทิงใจสักหน่อยนะคะ ยังไม่มีไพ่เสียเลย นะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะอ้าวยังไม่มีไพ่เสียเลยมาลุ้นกันว่าใบสุดท้ายได้อะไร นะคะ6ถ้วยนะคะแล้วก็เอาต่อมาด้วยอัศวินดาบเมื่อกี้ก็จะมีอัศวินดาบอยู่ตรงนี้เนาะถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไม่มีไพ่เสียเลยแล้วไพ่โดยรวมมันดีอ่ะพอเวลาไพ่โดยรวมมันดีเนี่ยอุ้นถึงแบบ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของความรักใช่ไหม ถ้าเรื่องความรักมันแตกร้าวมันไม่ดีมันพลาดมันผิดหวังเสียใจไปแล้วคนที่มีอดีตนะที่เจ็บปวดอยู่เนี่ยอ้นเห็นว่าถ้าเป็นเพศหญิงยังกังวลอยู่นะ กังวลสิ่งที่ถือครองอยู่กังวลทรัพย์สมบัติของตัวเองสิ่งที่ได้มาจะสูญหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นห่วงเป็นบางคนเป็นห่วงลูกเต้าบริวารนะไม่กล้าจะเริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะชาวราศีตุลนะอ้นบอกว่า ถ้า Wheel of Fortune ขึ้นนะ8ไม้เท้าขึ้นใครที่จะโสดนะคะก็สามารถที่จะตัดสินใจอยู่โสดได้เลยแบบเงินทองเพิ่มพูนมากมายสบายใจ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้คิดว่า จะเปิดใจจะมีความรักเข้ามานะคะขอให้มันเป็นเรื่องของมิตรภาพดีๆฉันเพื่อนเอาไว้ก่อน นะแล้วก็ ค่อยๆดูกันยาวๆต่อไปเพราะว่า ความเป็นเพื่อนแบบคุณจะได้พบรักแบบที่ว่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันอะไรอย่างเงี้ยเจอกับกันเป็นกลุ่มๆนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอาจจะมีคนที่แอบรักแอบชอบอยู่ในกลุ่มนั้นนะคะแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่า ยังเป็นไปไม่ได้ยังเปิดใจได้ไม่เต็มที่นะคะบางทีนะอาจจะมีคนที่ มีเงินมีทองเงินถุงเงินถังนะเป็นผู้ชายสายเปย์เนี่ยเข้ามาดูแลคุณด้วยซ้ำนะแต่ว่าด้วยความที่ตัวคุณเองก็ถือเหรียญอยู่คือตัวคุณเองก็มีศักดิ์ศรีแล้วก็มีความปลอดโปร่งใจมากพอที่จะไม่ต้องพึ่งเรื่องเงินเรื่องทองของเขาอะนะคะเพราะฉะนั้นพอมันจบด้วยอัศวินดาบแล้วอะ ถ้าเกิดว่าใครที่จะมาทำให้ ชาวตุลใจอ่อนเนี่ยต้องเข้ามาแบบ ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรใช้เงินโยนเบิกทางอะไรเงี้ยเพราะว่าชาวตุลดูเขามีศักดิ์ศรีแล้วเขาก็เป็น ราศีเขาเป็นตาชั่งนะ เขาจะคิดมากชั่งน้ำหนักนะคะ ความถูกต้องดีงาม วิสัยทัศน์อะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องโชว์และต้องแชร์นะถ้าจะมาจีบชาวตุลนะคะ เอาใช้เงินเบิกทางอย่างเดียวไม่ได้ผลนะคะแล้วก็รวมๆแล้วอ้นกล่าวโดยสรุปเลยนะคะว่าใครที่อยากจะมีความรักครั้งใหม่ ยังไม่ work ในสัปดาห์นี้ให้ทำงานทำการไปก่อนให้โฟกัสเรื่องงานสนใจเรื่องงานนะคะส่วนใครที่กำลังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะคะ เมื่อกี้ในภาพไพ่นะดูความรักอะไรมันจะแบบมันจะล่มสลายแตกหักลงแต่ถึงแม้ว่าใครที่กำลังแบบ อยู่ในระหว่างการหย่านั้นก็จะได้ผลักดันไปจนสิ้นสุดแล้วเจอใครคนใหม่ที่ทำให้คุณสบายใจขึ้นแต่ก็ยังไม่ใช่คู่แท้อยู่ดี นะคะว่าไปอย่างนั้นก็คือดีในเรื่องรวมๆแล้วนะราศีตุลสัปดาห์นี้ดีในเรื่องการเงินการงาน ไม่ค่อยดีในเรื่องความรักแต่ก็ไม่แย่ซะทีเดียวได้พบกัลยาณมิตรนะคะได้พบกัลยาณมิตรความสูญเสียผิดเสียใจผิดหวังเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จบลงแล้วไม่มีละจะเริ่มต้นใหม่มันก็ยังดูกักกักยังดูความสัมพันธ์คลุมเครือยังไม่แน่นอนยังดู ไม่เปิดตัวยังดูว่าจะเป็นเพื่อนก็ไม่ใช่เป็นแฟนก็ไม่เชิงเป็นเพื่อนที่พิเศษขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยู่กลุ่มเพื่อนเป็นแบบนั้นนะคะหมดแล้วนะคะใครที่ชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไว้ด้วยกดไลค์และ Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวงนะคะส่วนเพจนะคะ มีเพจชื่อทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ ใครจะดูดวงสดก็มีไลฟ์สดฟรีนะคะหรือ ออกฤกษ์ออกยามนะใครจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านค้านะคะหรือตั้งชื่อนะคะก็มีบริการทั้งหมดนะสอบถามมาได้นะคะส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวกับอ้นนะคะ1ชั่วโมงเต็มๆก็สามารถแอดมาได้ที่ ID Line Emmy Beauty ค่ะ EMMYBEAUTY นะคะ มีค่าครูเล็กน้อยสอบถามได้ที่นั่นเช่นเดียวกันนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ